สวัสดีครับผม พบกับผมอีกคือเก่า ช่องนาโคกชาแนลครับผม มาเบิ่งสวนทุเรียนพี่น้องโอ้ข้างหลัง เลี้ยงงัวพี่น้อง ครับผมพอดีเบิ่งงัว เลยมา ใส่ปุ๋ยต้นไม้ครับผม ใส่ปุ๋ยต้นทุเรียนครับผมเมื่อนี้มาเบิ่งต้นทุเรียนครับ ไปเบิ่งกันครับ ครับผม ทุเรียนอายุ ประมาณ เกือบจะเดือนแล้วครับเกือบจะได้เดือนหนึงแล้วพี่น้อง เกือบจะได้เดือนหนึงแล้ว กางร่มให้ครับผม กางร่มให้ ก็ได้เป็นห่มเป็นเงาหน่อยนึงพี่น้อง นะครับก็ได้ได้การนี้เลยครับ เห็นไหม ยามพระอาทิตย์ตรง ก็จะเป็นร่มช่วงบ่ายก็เป็นร่มประมาณช่วงสิบโมงกว่าก็เป็นร่ม ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซอยได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อนี้มาใส่ปุ๋ยครับผม ที่เห็นขาวๆอยู่นี่เป็น ปูนขาวครับผมปูนขาวสูตร สูตรไอ้ปรับหนาดินพี่น้อง พวกไอ้ กัน โรคเชื้อรากันพวกโรครากเน่าพี่น้อง แล้วก็มีปุ๋ยสามสูตรที่ผมใส่อยู่นี่ หยิบไปเบิ่ง บ่เป็น พิษครับผมบ่มีพิษ ตัวนี้คือ เป็นสารเร่งใบพี่น้องเป็นคล้ายๆพวกส่วนผสมก็สิมีพวกประมาณ ขี้ไก่ ขี้วัวครับผมผสม ปุ๋ยนิดหน่อย ครับผมแล้วพวกเป็นเม็ดจังซี่คือ ปุ๋ย อินทรีย์ครับผมปุ๋ยอินทรีย์พวกปุ๋ย ขี้ควายขี้งัวกาก มันสำปะหลังครับผมอัดเม็ดพี่น้อง จะใส่พวกปุ๋ยเคมีบ่ทันได้ครับผมอายุยังน้อยอยู่พี่น้อง ใบ ใบเข้มดีปานยังพี่น้อง ใบเข้มดีครับผม ยาวเหยียดเลยพี่น้อง สองแถวนี้สิเป็น ต้นทุเรียนครับผม ต้นทุเรียน กำลังสิเริ่มใส่ปุ๋ยได้ครับผม ได้อายุเกือบจะเดือนหนึ่งละ ครับผม บ่ได้ พ่นยาอีหยังนะครับมึงจะจะมีแมงมากินอยู่ กับบ่เป็นหยัง รอดต้นใดรอดก็ดี ต้นใดบ่รอดก็สามไปครับผม เบิ่งลำต้นพี่น้อง ลำต้นใหญ่ๆเลย ครับผม จะมักน้ำหน่อยนึงครับผมต้นทุเรียนพวกนี้ แต่บ่มักแช่น้ำ มักน้ำแต่บ่มักแช่ บ่มักหึม ครับผม ยาวเหยียดเลยพี่น้อง ครับผมแถวละหกต้นพี่น้อง แถวละหกต้นมันผมสินั่งครับเบิ่งว่ามันตรงกันดีป่ะ ครับผมเดี๋ยวไปเลยครับผม แถวละหกต้นได้สองแถวแล้วพี่น้องมันได้มีเวลา บ่ทันได้มีเวลา ลงอีกผมจะลงอีกแถวหนึ่ง ระบบน้ำก็เพิ่งจะเสร็จ แต่บ่ได้ต่อเข้ามาครับผมต้นนี้ก็จะบ่งามปานใดครับผม บ่ค่อยได้มีเวลามาเบิ่ง อาทิตย์สองอาทิตย์ผมก็เข้ามาเบิ่ง ผมก็จะปลูกทิ่มไว้ เบิ่งครับผมเบิ่งรากเขาผมจะบ่ได้ถม กบเลยครับ ผมจะปล่อยให้รากลอยๆจังซี่ สูตรไปสูตรมันครับผม ลอยๆไปเลยนี่จะเป็นแกบ เขาจะมาแกบนะครับผม มาแกบ แกบเพราะเวลาฝนตกลงมาก็ จะชุ่มชื่นหน่อยนึงครับผม ครับ พูดครับ นี่คือปุ๋ยที่ผมใส่ครับผม นี่คือโดโลไมต์ครับผมโดโลไมต์ก็คือปูน เป็นคล้ายๆปูนขาวพี่น้อง นี่ครับปูนขาวลอย ลุยรอบต้นจะเป็นสีคือปูนขาวนี่แหละ ครับผม นี่ก็จะเป็น สารทำใบครับผมตาปลานิ่นคือกันอันนี้ก็ตาปลานิ่นพี่น้อง ตาปลานิ่นผู้ใดปลูกกระล่องเบิ่งได้พี่น้อง กระสอบละร้อยกว่าบาท ครับผมประมาณร้อย แปดสิบร้อยเก้าสิบผมซื้อมาอันนี้ก็โดโลไม โดโลไมก็ ตาปลานิ่นทองคือกันพี่น้อง กระสอบน้อยประมาณร้อยเก้าสิบบาท นี่จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับผมปุ๋ยอินทรีย์ มันเป็นกระสอบใหญ่ประมาณ กระสอบละสามร้อย ยี่สิบบาทอันนี้ผมไม่ได้เอากระสอบใหญ่มาผมแบ่งเข้ามาครับผมเบิ่งเม็ดพี่น้อง คือปุ๋ยอัดเม็ดธรรมดานี่นะครับ เขาจะใส่ปุ๋ย เคมีบ่ทันได้ครับผมต้นยังหน่อยอยู่ เนาะ เบิ่งครับผม ครับผม ยอดก็ธรรมดาครับผมเหลืองๆธรรมดา ต้นไม้เฮามัน ปลูก ใส่แดดเนาะ ปลูกกลางแจ้งเลย ก็ธรรมชาติของมันนะครับ นี่ครับผมยอดงามๆเลยครับผมว่าในโล่งปุ๋ย มีแต่โล่งปุ๋ยธรรมชาติ มื้อนี้ก็จะมาเอาหญ้า ต้นเขาพวกนี้ก็ มาน้ำแกบครับผมแกบผมก็จะลกออก ลกออกเลยครับผมเอาเราไว้นี่แหละบ่เป็นหยังเป็นปุ๋ย ยอดงามๆเลยครับผม ไม่ค้ำไม่ผมก็เอาง่ายๆแล้วครับ เอาง่าไม้ยังมาค้ำรถ มันต้องไปย่านมันจะมีเชื้อราติด ครับผมผมกลางร่มให้ทุกต้นครับผม ต้องดูแลอย่างดีครับ ดูแลอย่างดีประมาณใกล้จะได้เดือนหนึงแล้วครับผม นี่ครับผม แบบธรรมชาติเลย ระบบน้ำก็บ่ได้มีครับผม ระบบน้ำก็บ่ได้มี รากของเขาครับ มันจะปลูกลอยๆไปจั่งซี้เลย มันจะบ่ฝังลึก ครับผม ผมจะบ่ฝังลึก มื้อนี้ก็จะมาเอาหญ้า มื้อนี้เอาหญ้า หว่านปุ๋ย ใส่ปุ๋ยครับผม มาเบิ่ง เนาะ ต้นงามๆ แล้วก็ต้นกล้วย ปลูกต้นกล้วยไปนำครับผม คือได้เป็นโฮมหน่อยนึง นี่ก็ต้นกล้วยพี่น้องกำลังขึ้นเห็นไหม ผมจะปลูกไว้ ผมก็ปลูกธรรมชาติได้ครับ บ่ได้ รดน้ำบ่ได้หยังต้นกล้วยเนี่ย ปลูกถิ่มไว้เลย เดี๋ยวขึ้นมาก็จะเป็นโฮม เบิ่งใบครับพี่น้อง เงา วับๆเลยครับ เงางามปานหยัง ครับผม ต้นกำลังงามพี่น้อง ต้นนี้ก็กิ่งกระโดงครับผม ทรงพุ่ม เป็นทรงพุ่มครับผม ทรงงามตัวนี้ มันก็จะมี กิ่งกระโดงบ่กี่ต้น นอกจากมีแต่กิ่งขางพี่น้อง แล้วแต่สิหาซื้อได้ นี่เป็น ทุเรียนหมอนทองพี่น้อง หมอนทองที่เรากินกันนี่แหละ ผมว่ามันหน่วยใหญ่ดี แล้วก็น้ำหนักมันดี ผมก็เลยลองมาปลูกเบิ่ง ครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง พาเบิ่งเบิดทุกต้นนะครับ ว่าเขาจะฟื้นดีบ่ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นจิ้งขางนะตัวนี้ กิ่งข้างที่เขาเรียกกัน เพราะงามันจะเปๆ งาจะบ่ออกทุกซอกทุกมุม ผมจะว่านแกบครับผม ว่านแกบ มีลม ให้ลมครับครับ ใส่ห่มให้ ตัวนี้ก็จะตายที่ ตะกี้ผมว่าเน้น ล้อมหัวครับผม งัวน้อยดื้ออะไรพี่น้อง กัดกิน กัดกินใบมัน ครับผม ก็ได้แก่ด้วยครับ เฮ็ดห่มไว้ก็ได้ ครับผม ก็ได้แก่อยู่เฮ็ดห่มไว้ก็ได้ ต้นต่อไปครับ ครับผม ปลูกจากสิบต้นเหลือจากห้าต้นก็ยังดีพี่น้อง บางยอด ยอดเขากำลังแตกออกครับ แสดงว่าติดแล้วครับผม แสดงว่าติดแล้ว ใบก็ เหลืองธรรมชาติแล้วครับผม ทุเรียน กลางแจ้งครับผม ปลูกกลางแจ้ง เราต้อง มีลมมีหยังซอยเพิ่นครับ เพราะได้เย็นเย็น ช่วงบ่ายกับช่วง สายๆจักหน่อย บางต้นก็ใบโลนใบโลนก็ธรรมชาติครับผมบางเทื่อเขาก็เปลี่ยนใบพี่น้อง ใบเงางามๆเลยพี่น้อง ใบเงางามๆเลย ใบเงาสู่แดดพี่น้อง ครับผม ใบเงางามๆเลย ที่ได้จะลองปลูกกันลองเบิ่งครับผม สอบถามวิธีมาเลยผมกับเบิ่งจาก YouTube เพื่อกันครับผม สอนจาก YouTube เพื่อกันบ่ได้เก่งมาจากไส ลองเบิ่งพี่น้องบ่ลองบ่รู้ครับผม นี่ก็ยอด ยอดกำลังงามๆเลยครับผม ยอดกำลังงามๆเลย กำลังแตกยอดออกดีเลยครับบ่ได้ใส่ปุ๋ย จักเทื่อครับผม เพราะมันต้นน้อยอยู่เราจะใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้ ใส่ปุ๋ย อินทรีย์ไปก่อนครับผมพวกปุ๋ย พวกปุ๋ยขี้ไก่พวกปุ๋ยขี้งัว พวกอัดเม็ด ที่เขา เฮ็ดมาสำเร็จแล้วครับผม แต่ขี้งัวพวกเป็นผงเป็นก้อนเนี่ยผมบ่ได้ใส่ เพราะมันเป็นปุ๋ยที่ ร้อนครับผม เป็นปุ๋ยที่มีความร้อนถ้าใส่ไปอาจจะ มีความร้อนอยู่ใต้ดิน เฮ็ดให้เขาตายเลยครับผมใบ อ่อนๆกำลังงามครับผม อ่อนเลยสวยพอดีนะครับ จะได้ปักไม้ค้ำอยู่มือนี้ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้ว ลกหญ้าออกจะมีแต่ต้นเขาครับผมต้นเขา เป็นหยังคือมีต้นเขามันมีแกบ ครับผมเอาแกบมาลงมาแกบมันจะมีความ ความชุ่มชื้นอยู่ครับผม แกบมีความชุ่มชื้นอยู่ จะซอยปกหน้าดินไว้ให้ชุ่มตลอดเวลาครับ มีหยังก็สอบถามมาได้ครับผมผู้ใดปลูกใหม่ ต้นนี้ก็งามๆนะครับ ต้นหยอดเพิ่นครับหยอดอ่อนๆนี่ก็ไม่ได้ฉีดแมลงครับผมนี่เห็นบ่จ้าๆเลยนี่มีแมลง นี่แมลงตัวนี้นะครับที่ กินพวกต้นมะขันเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับผม เขากินอิ่มเขาสิหนีดอก บ่กินจนตายดอกมั้ง ครับผม นี่ครับใบก็จะประมาณนี้ละเราบ่ได้ฉีดสารเคมี ฉีดสารเคมีบ่ได้ครับผมอันตราย อันนี้เป็นประมาณ ต้นนี้ก็จะประมาณกิ่งกระโดงครับผมต้นกิ่งกระโดง เพราะว่า งาเขาออก ไปทุกทางครับผม สามทิศสี่ทิศ ครับผม ต้นงามๆเลยเบิ่งลำต้น จะเลือกเอา ต้นพันธุ์บางคนจะถามต้นพันธุ์ต้นละเท่าไหร่ นี่ต้นพันธุ์ รุ่นน้อยสุดผมเอามาปลูก รุ่น ราคาแปดสิบบาท มาปลูก ครับผมแล้วผมก็ยก ยกโคกขึ้น ยกโคกขึ้นประมาณ เมตรห้าสิบ เป็นวงกลม เมตรห้าสิบเป็นวงกลม ครับผมแล้วผมก็จะเอา หญ้า ลูซีนครับตามเดินที่ผมปลูกให้งัวนี่แหละ ขึ้นมาปลูกไว้ทั้งข้าง เพื่อบ่ให้ดินเฮาเย่ดินเฮาสไลด์ลงครับผม นี่ครับผมเบิ่งมันจะ งามเลยแหละครับ การออกแบบของผมมีร่มให้พร้อมครับผม ซอยได้ผู้ใด ว่าซอยบ่ได้นี่ให้เบิ่งเลยครับผมบางคนมันเห็น ผมเฮ็ด มันจะว่ามันซอยได้บ่มีฮ่มเท่านี้ซอยได้ครับผมเบิ่งจากเงา เบิ่งจากเงาต้นไม้ครับผม เงาต้นไม้ ครับผมเบิ่งอีกต้นครับผมพี่น้องต้นสุดท้าย ต้นสุดท้าย หลังจากยากงานมาหลายมื้อครับผมเพิ่งจะได้มามีเวลามา ใส่หญ้า เบิ่งยอดงามๆครับผมยอดสวยๆเลยครับ เนาะใบอ่อนๆสีใบตอง ถ้าใบแก่จะสีเข้มครับผมสีใบเตยเลย อันนี้ใบตองอ่อนเนี่ย ครับผมเบิ่งยอดเพิ่นกำลังขึ้นครับผม เบิ่งใกล้ๆเลย บ่ได้คุย เบิ่ง ครับผมเบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับ บ่ลองบ่รู้ครับพี่น้อง แต่ว่าต้นทุนมันสิแพงจักหน่อย เบี้ยเฮา เบี้ยละแปดสิบบาทครับผมผมซื้อสลับกัน เมื่อก่อนผมซื้อเบี้ยใหญ่ร้อยเจ็ดสิบ ผมก็เลยว่ามันต้นทุนสูงเกินไป ผมก็เลยเอาต้นน้อยๆมา มารักษาเอาครับผม มารักษามาเพียรเอา ว่าดินทรายบ้านเฮามันสิได้บ่ ว่าดินทรายบ้านเฮามันสิ ปลูกได้การบ่ บะ ที่ของผมนี่สิเป็นดินทรายครับผมแต่ข้างล่างนี่สิอาจ ข้างล่างนี่เป็นดินเหนียว ดินเหนียวดินแดงผมว่ามันน่าจะ น่าจะมักนะเพราะว่าสังเกต ในถุง ที่เขาขายมาถุงที่เขาเพาะชำมาสิมีดินแดง กับแกบ ผมก็เลยเอาแกบมาลง ครับผม บ่ได้ห้องก้นหลุมบ่ได้อิหยังครับผม แกบกับพวกไอ้ นี่ดำๆนี่จะเป็นขี้อ้อยครับผมขี้อ้อยเผาพี่น้อง นี่ยังเหลืออยู่เลย เหลืออยู่หกสอบผมเอามาสิบสอบ เอาไปใส่ในสวนอันที่ผมถ่ายรูป ใส่ในสวนอีก โรยพ่อดินให้มัน ปรับสภาพนาดินให้มัน พืชเฮามักครับผม นี่พี่น้อง ยกโคกขึ้น ยกโคกขึ้นร้อยประมาณร้อยห้าสิบ ความกว้างประมาณร้อยห้าสิบความสูงนี่ประมาณห้าสิบเซนหรือหกสิบเซนนี่แหละครับ ยกขึ้นจากพื้นเก่า เพื่อเวลาฝนตกหลายๆ บ่ให้น้ำขังบ่ให้น้ำท่วม ครับผมต้นชื้นดีๆนะครับผม นี่ต้นชื้นบรรยากาศดีครับผมร่ม วิวดี ลมเย็น เมืองครับผมเมืองบรรยากาศ ครับผม จังใดก็ ฝากกดติดตามช่องนาโคกชาแนลนำแหน่เด้อครับผม ผู้ใดอยากสอบถามอีหยังว่า ปลูกจั่งใดเฮ็ดจั่งใดก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม นี่ครับผม บางคนเพิ่นก็จะว่าแถวบ้านเราปลูกบ่ได้ ปลูกบ่ได้ ผม ว่ามันน่าจะปลูกได้ ครับผมน่าจะปลูกได้อาศัย เพียรเอา ครับผมอาศัยเพียรอาศัยดูแลเอา น้ำผมก็แก่มาแก่จากสาพู้นอยู่ แก่ใส่ซาเล้งมา มาหด เพราะว่าน้ำเรามันได้ขึ้นแท่งครับผม มันได้มีเวลาเฮ็ดแล้วก็หาทุนอยู่ครับผม หาทุนไปเรื่อยเฮ็ดไปเทื่อละน้อย เฮ็ดไปเทื่อละน้อยเพราะเวลาบ่มีเวียก บ่มีงานประจำก็มาเฮ็ดนี่ครับผม เฮ็ดอันนี้เฮ็ดสวนของเจ้าของ ครับผม นี่ก็เป็นต้นมะทันนะครับเนี่ยที่ถ่ายลงนะ ว่ามื้อนี้สิมาพาเบิ่งต้นทุเรียนก่อน พาเบิ่งต้นทุเรียนครับผม เห็นบ่ตามที่ใส่ไว้นี่นะครับผมปุ๋ย ฝนตกลงมาก็จะเขียวแตกใบ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบอยู่ ครับผม ต้นงามๆเลยครับ นี่นะครับปุ๋ยที่ผมใส่ เป็นตัวนี้ โดโดไม เป็นปุ๋ยขาว ปุ๋ยขาวโรยรอบรอบต้น กันเชื้อรากันโรครากเน่าปรับสภาพหน้าดินได้ครับผม ปรับสภาพหน้าดินของเราที่มีกรด กรด จากดิน ปลูกหยังก็บ่ขึ้นต้องลองใส่ตัวนี้เบิ่งปรับสภาพหน้าดิน เนี่ยพวกนี้ครับผมตัวนี้ก็เป็น สารเร่งใบ เร่งใบเป็นคล้ายๆปุ๋ยเขียวที่เราปลูกผักเนี่ยครับผมคล้ายๆกัน ครับผมตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ครับผม พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนะครับอัดเม็ดพี่น้อง ครับผม เห็นหญ้าหลายๆจั่งซี้ ปลูกหญ้าให้งัวนำนะครับผม เพราะมันยาวขึ้นจักหน่อยก็ตัดไปให้งัวกินได้ครับ หญ้าบ่แม่นศัตรูของพืชครับผม อยู่ร่วมกันได้ครับผม อยู่ร่วมกันได้ นี่ก็ต้นกล้วยปลูกพอได้เป็นฮ่มครับผมตัวนี้บ่ได้แตกยอดพี่น้อง มาเบิ่งพวกที่แตกยอดครับผม จะหกจักหน่อยบ่ทันได้ตัดไปนี่ครับผม ติดแล้วครับผม ติดแล้วบ่แม่นกล้วยด่างคือเพิ่นว่าบ่นะพี่น้อง ครับผมงามๆเลยขึ้นธรรมชาติกล้วยนี่ปลูกง่ายครับผมพี่น้อง กล้วยนี่ปลูกง่ายสุด ปลูกง่ายสุดกล้วย ครับผม จังไดก็ฝาก ติดตามช่องนาโคกชาแนลนำเลยนะครับผม มีหยังสิอัปเดต ให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ฝากขอบคุณผู้ติดตาม ห้าสิบหกคนครับผม กับยอดเบิ่ง หลายสุด คลิป ปลูก พุทราครับผม เดี๋ยวนี้ก็สิ กำลังสิเข้าแปดร้อยวิวครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ผู้ที่เบิ่งครับผม ผู้ที่ติดตาม ครับผมซูมให้เบิ่งก่อนที่ปิดกล้อง ซูมให้เบิ่งเลยครับผม ครับปลูก ปลูกต้นไม้สไตล์ผมครับ สไตล์นาโคกชาแนลครับผม ขึ้นบ่ขึ้นรอเบิ่งกันครับผม ได้กินบ่ได้กิน นี่ก็เลี้ยงงัวไปนำครับผมเลี้ยงงัวไปนำ เฮ็ดต้นไม้เจ้าของไปนำยามมีโอกาสยามมีเวลา ก็มาเฮ็ด ครับผม หญ้าเขียวๆงามๆเลยครับ ครับผมขอบคุณครับ